พอดีเลย ทุกคนทุกคน ก่อนไปหาตาลุงดูพริกไม่มีกันเด็ดกินนะทุกคน มายังไงอยู่แต่พริกนี้ สีม่วงนะทุกคนไม่รู้ว่ามันเผ็ดหรือเปล่า <coughs> แล้วก็ข้าวโพดเนี่ยมันเริ่มจะนี่ละของตาลุงเขานะ <coughs> นี่ตาลุงอยู่นะทุกคน มันคือน้ำเต้าหรือเปล่าทุกคนเรา เพราะมันมีนี่ พอถ้าตาลุงเนี่ยมีของหรือว่าอะไรเนี่ยถ้าเขาลอดตรงนี้คือว่าของจะเสื่อมนะทุกคน แต่เราก็ไม่มีของเราต้องอ้อมไปนิดๆหน่อยๆนะ นี่นะทุกคนตาลุงอยู่นะครับโอ้โหบ้านสะอาดเลยแสดงว่า ลูกเลี้ยงเขาเนี่ยมาทำความสะอาดนะทุกคน พ่อพึ่งดุนน้อยอย่าบ้าก่อ
มา
บ้าเหรอ
แม่
ทุกคนนี่ตาลุงเขาจำเราได้ คิดถึงผมเปล่าสิน้อยอย่าก่อ
อืม这种
เออน้ำมนต์น้ำมนต์เลยยี่เห็นอะไรเลย
对。
เลย ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ป้านาอาหรือว่า พี เอส ซี ทุกคนทุกท่านด้วยครับผม เข้ามาก็อันดับแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจันดุงคนล่าท้าผีด้วยนะครับผม เพราะวันนี้ทุกคนผมซึ่งเข้าไปดูในคลิปของ น้องพิมพ์หรือว่าใครดอกใครนะหรือว่า YouTube ที่เคยมาถ่ายตาลุงเนี่ยตั้งแต่ผมมา คือว่า มารักษาลุงเขานะตอนนี้เขาหายดีแล้วปกติดีแล้วนะวันนั้นผมไปเจอที่บ้าน บ้านแถวหมู่บ้านนะแล้วมีเพื่อนๆฝูงของเขาเนี่ยมาเยี่ยมหาเขาแล้วก็ตอนนี้ เป็นโอกาสดีเพราะว่าน้ำมนต์ที่ผมทิ้งไว้ให้กับตาลุงนั้น ใกล้จะหมดหรือว่าน่าจะหมดในเย็นนี้นะผมเลยเตรียมพร้อมน้ำมนต์ แล้วนะทุกคนคือ ต้องมาให้ลุงเขานะเพราะเขากินเนี่ยมาเป็นน้ำมนต์นะทุกคนคือว่าผมจะไปให้ลุงเขาเพื่อที่ว่า เขาเนี่ยจะหายปกติแบบว่าให้เหมือนคนปกติไม่รู้ว่า เขาจะดื้อรั้นหรือเปล่าเราให้เขากินเนี่ยเขาจะกินตรงเวลาหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้นะทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ใน ที่ของตาลุงเขาแล้วนะทุกคน เราไม่รู้ว่าเราไปนี้จะพบเห็นหรือเปล่ากับน้องทิพย์หรือว่าน้อง น้องทิพย์หรือเปล่าได้ข่าวว่าน้องทิพย์หรือว่า น้องอะไรไม่รู้ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงของเขานะคือว่าตอนเนี้ย เขา เริ่มแบบตั้งสติได้ลูกเขาก็กลับมาอยู่กับเขานะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกเขาจะอยู่หรือเปล่าหรือว่าไปหาพวกผูกพวกผักอะไรกินหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันทุกคนเพราะในที่ของเขาก็มีผักมีอะไรหรือว่า ลูกเลี้ยงเขาเนี่ยอาจจะไปหาพวก ปูปลาอย่างอื่นก็เป็นไปได้นะทุกคนเพราะวันนี้ผมก็ ไม่ได้มากับใครนะมาคนเดียวนะทุกคนเพราะว่าเรารู้ว่าตาลุงเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาน่าจะโดนไสยศาสตร์หรือว่าร้อนวิชาอาคมเนี่ยกลายเป็นทำให้เขาแบบ สติสติของเขาเนี่ยหลุดเลยนะทุกคน หลุดแล้วก็วันใดวันเนี้ยเขาร้อนวิชาเนี่ยของเข้าตัวนะทุกคนเขาอาจจะลืมไปอย่างนี้นี่ขณะเขามีลูกสี่คนเนี่ย ลูกเขาอีกคนหนึ่งคือ ปิดชีพพูดได้คำเดียวคือ เสียแล้วเขาเพิ่งรู้ตัวแล้วเขาน่าจะ ช้ำใจเหมือนกันนะตาลุงเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนวันนี้ผมเอาน้ำมนต์มาให้ลุงเขาอีกทีกลัวว่าเขาจะเนี่ย พูดได้คำเดียวเพื่อเขาไม่ได้กินน้ำมนต์แล้ว อย่างกับมีอะไรกลับมาเข้าร่างเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยว เราไปชมตาลุงกันดีกว่าว่า เขาอยู่เนี่ย อาการเขาเป็นยังไงหรือว่าเขาจะ บ้าวิชาอาคมอีกหรือเปล่าแต่ว่าต้องเตรียมน้ำมนต์ให้เขานะไอ้นี่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านะ นี่นะทุกคน ซึ่ง ที่ตรงนี้ใครต่อใครมาหลายคนหลายท่านแล้วนะทุกคน แล้วก็ เป็นบรรยากาศมีห้วยเล็กๆนะทุกคน แล้วก็ ตาลุงเขาซึ่ง ปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะมากมายมีแต่อันนี้คือมันเป็นกล้วยป่านะทุกคน เป็นกล้วยป่า แต่นี่คือมันเป็นกล้วยที่เขาปลูกนะทุกคนเอาอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตาลุง กันใน กระท่อมของเขาดีกว่านะ แล้วก็เนี่ยก่อนที่จะไปเนี่ยตัว พริกที่ตาลุงปลูกนะ ไม่มีการเด็ดเอามากินหรือว่าอะไรใดๆนะแล้วก็เนี่ย ลูกฟักหรือเปล่านะทุกคนน่าจะเป็นฟัก แล้วตาลุงเขาก็ ไม่รู้เดี๋ยว เราไปดู ลูกเลี้ยงเขาดีกว่า โอ้ทุกคน ตาลุงอยู่ด้วยพอดีเลย แล้วก็ทุกคน ก่อนไปหาตาลุงดูพริกไม่มีการเด็ดกินนะทุกคน มายังไงอยู่แต่พริกนี้ สีม่วงนะทุกคนไม่รู้ว่ามันเผ็ดหรือเปล่า <coughs> แล้วก็ข้าวโพดเนี่ยมันเริ่มจะนี่ละของตาลุงเขานะ <coughs> นี่ตาลุงอยู่นะทุกคน มันคือน้ำเต้าหรือเปล่าทุกคนเรา เพราะมันมีนี่ พอถ้าตาลุงเนี่ยมีของหรือว่าอะไรเนี่ยถ้าเขาลอดตรงนี้คือว่าของจะเสื่อมนะทุกคน แต่เราก็ไม่มีของเราต้องอ้อมไปนิดๆหน่อยๆนะ นี่นะทุกคนตาลุงอยู่นะครับโอ้โหบ้านสะอาดเลยแสดงว่า ลูกเลี้ยงเขาเนี่ยมาทำความสะอาดนะทุกคนเฮ้ยพึ่งดูหน่อยอย่าบ้าก่อ
มา
บ้าเหรอ
แม่
ทุกคนนี่ตาลุงเขาจำเราได้ คิดถึงผมเปล่าสิหน่อยอย่าก่อ
อืม这种
เออน้ำมนต์น้ำมนต์เลยยี่เห็นอะไรเลย
对
เลยหมออ๋อเป็นกุญยาเลยหมอ
对对
ทุกคนเดี๋ยว คุยกับตาลุงเขาเนาะ เดี๋ยวจะต้องขอโทษพีเอสซีก่อนนะจะตั้งกล้องก่อนเพราะตาลุงเขาหายปกติแล้วนะเนี่ย นี่ทุกคน เนี่ยนะทุกคนแล้วก็ เราจะให้ลุงเขาเออน้ำตาในเลือดชี้ใหญ่ล่ะ
เร็ว 就呃你给你
เออ อ๋อตาคาเนี่ยเขาเนี่ยนี่ว่าจะเลือด
没没了，
เออที่ดื้อเลยยี่เฮียนะอู้เราน้ำมนต์มั้ง ในเกลนี่ก็จะเลือดอ่ะ
我了吧，嗯。
ทุกคนเนี่ยผมทิ้งไว้เขาเนี่ย เฮ้ยเล่นนี่เนี่ยกว่า โอ้น้ำมนต์หมดแล้วนะทุกคนขนาดผมใส่เนี่ยขวดใหญ่นะทุกคน หมดเกลี้ยงนะเพิ่งหมดวันนี้ดีนะผมมาทานก่อนเอาอันนี้ อุ้ย อ๋อ อ๋อทุกคนเนี่ยลุงเขาเพิ่งหมดนะทุกคนเนี่ยเขาใส่ในแก้ว นี่ลุง เนี่ยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ของผมนะเอออย่าอาจารย์ ให้ฟังนี่นะหมอเออ เออทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวตาลุงจะคิดว่าเรา เรา เราจะมา วางยาเขาหรือเปล่าเราต้องกินให้เขาดูก่อนนะ เพราะน้ำมนต์นี้เราก็กินได้ทุกคน พออาจารย์บอกผมก็กินได้แล้วก็คนที่โดนของหรือว่า ร้อนวิชาคมเนี่ยมันเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์ก่อนที่จะได้มาก็ ต้องใช้เวลาอะไรเยอะนะมาบอกเป็นรากไม้แล้วก็ เขาต้องไปปลุกเสกที่ป่าช้า ป่าช้าแปลว่าต้องไปช่วงพระจันทร์เต็มดวงหรือว่าช่วงที่วันปล่อยผีนะทุกคนเดี๋ยวเราจะกินให้ตาลุงเขาดูก่อนนะ อืม <coughs> แกกับซิอืมโนจ้ะ ตัวนี้ผมก็ ซึ่ง เอาน้ำมนต์ให้ตาลุงเขาดื่มเลยนะ แล้วผมจะทิ้งไว้กับตาลุงนะเออน้ำเปล่าอ๋อ
没，
เหมือนน้ำเปล่าแล้วก็โดนพูดมาน้องน้องคิดมุมมันตาเนี่ยจ้ะ
破物这这个吧闹了啊，
อ๋อบุตรตาตัวมันตาเควก็ชอเท่าไหร่
也个喽，
อ๋อไม่น่าพูดมึงหวะ
呃。
อ๋อทุกคนผมคิดว่า ลูกเลี้ยงเขามาทำความสะอาดไม่ใช่นะเนี่ยตาลุงเขาหายดีแล้วทุกคน ไม่นึกไม่ฝันว่าจะแบบปกติแต่ผมต้องเอาน้ำมนต์เนี่ยมาให้เขาต่อเนื่องนะแต่ถ้าผมไม่มาให้วันใดวันหนึ่งนะ เขาจะ พูดได้คำเดียวอาจจะร้อนวิชาคมกลับมาเหมือนเดิมนะและตอนนี้ จะมี ท่านยิงอีกท่านหนึ่งคือก็มาดูแลเขา ทุกวันนะบางครั้งเนี่ย ซื้อน้ำซื้ออะไรแล้วก็เอามาให้กับลุงเขาเพราะลุงเขาให้ดีแล้ว ถ้าไม่ไม่ใช่ยิงเพชรนะคือไม่เจอยิงเพชรกับไม่เจอผมนะตาลุงเนี่ยอนาคตข้างหน้าจะเป็นไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเพราะตอนนี้คือว่า เป็นโอกาสดีคือว่าเรามา พอเจอคนที่โดนอย่างนี้เราก็ต้องมาช่วยเขานะอันดับแรกเรากะว่า จะมาปรับหรือว่าอย่างนี้อย่างนี้เราก็ รู้ว่ามาโดนของหรือว่ายังไงใช่ป่ะทุกคนเราก็ต้องมาช่วย เป็นกุญญาเราพาดูหมอ
แม่
อืม
กูนะ
วัดอาคาเวนับบ้าอ๋อ
แม่
วิก
อืม
นอมาสู้มาตาเลยนอตีอ๋อคิดกวยเซกวยในตี
อืม
ทุกคนผมบอกว่ากิน ยิ่งกินเยอะๆจะได้ดีนะเพราะมันเป็นยา มันเป็นน้ำมนต์ด้วยนะ นี่ มาสู้มาสาหรอ
แล้วมา
มือสั่นนะทุกคน แต่ลุงความมือสั่นพอได้กินน้ำมนต์แล้ว นี่นะทุกคน
มา
ฮะ
มา
อืมทุกคนลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวเก็บไว้เออเดี๋ยวบ้านนี้นั่นแหละหมอทุกคนพอมาเป็นของเรา
แม่
เราจะไม่ยุ่งละ เดี๋ยวทุกคนเนี่ย ทุกคนดีใจผมไหมตาลุงกลับมาปกติเหมือนเดิมแล้วก็ ตอนนี้ไว้ในในพ่อมีแล้วมันอะไรอีก
จะพอได้ไม่เลย
อ๋ออ๋อแล้วอุดเออในสกูสโกเฮกีคือนะ
แม่
อ๋อจะแบบว่าเพื่อนฝูงเขาก็มี เยอะเหมือนกันนะตอนที่เขาร้อนวิชาเนี่ย เพื่อนเขาไม่สนใจหรือว่าไม่สนใจพอ มาเจอผมหรือว่ายิงเพื่อนเนี่ยพอผมรักษาเนี่ยทุกคนพอหายดีปุ๊บเนี่ยเพื่อนฝูงเขาก็เยอะเหมือนกันนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นอาจารย์หมอผีเกี่ยวกับพวก รักษาโรคหรือว่ารักษาอะไรสักอย่างแล้วก็วันใดวันหนึ่งแล้วก็เขาไปผิดครูบาอาจารย์อะไรสักอย่างนะทุกคน ผมดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะผิด ครูบาอาจารย์หรือว่าเขาจะ ร้อนวิชาคมหรือว่า พูดได้คำเดียวใครจะลองของแต่ว่าพอลองปุ๊บแล้ว ของเขาแบบ ไม่แรงพอนะทุกคนพอเจอของจริงเนี่ยของเข้าตัวทุกคนมันก็น่ากลัว ของนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นกับตา เราก็ไม่กล้าลบหลู่ หรือว่าบางคนเนี่ย ไม่เชื่อก็ อย่าจะลบหลู่ถ้าเกิดว่า จะลบหลู่ก็ลบหลู่ได้นะแต่ว่า เราต้องเห็นในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เห็นไม่เห็นอย่าลบหลู่นะทุกคนครูบาอาจารย์ผมเคยสอนไว้ว่า เราเจอคนที่ลำบากกว่าเราเราต้องช่วยหรือว่า ถ้าโดนอะไรเข้าหรือว่าอย่างนู้นอย่างนี้เรามองแค่ขอบตาเขาหรือว่าสถานการณ์ในในการคุยเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาเป็นอะไรนะเราก็ต้องมาช่วยเขา แล้วตอนนี้ตาลุงก็หายดีเดี๋ยวทุกคน ผมจะพาชมดูรอบๆบ้านตาลุงก่อนเออเดี๋ยวขอชมดูรอบๆก่อนนะ
อืม
อืมทุกคนเดี๋ยว นี่ทุกคน แล้วโอ้โหตาลุงเขานอนนะทุกคน อุ้ย มึงสอดเหรอ
อ่าโอ้
อ๋อทุกคน
ก็เลยให้บะ
อืม เนี่ยตาลุงก็หายปกติ เดี๋ยวเราจะชมดูบรรยากาศรอบๆก่อน เสียงเหมือนกับมีอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้นะ แต่ตาลุงเขาคง อุ้ย ตกใจเลยทุกคน โอ้ ทุกคนพอตาลุงเขาหายดีหายดีปุ๊บ มีคนแสดงว่าน่าจะเป็นมิตรแฟงหรือว่า หญิงเพชรหรือเปล่ามาซื้อให้หรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อที่ว่าเลี้ยงตัวรอดนะทุกคนดูดิ เพราะหญิงเพชรนี่เป็นคนใจดีทุกคนหรือว่า มิตรแฟงหรือเปล่า เขามาซื้อตะไคร่ให้นะทุกคนมาเป็นตะคัดผืนเล็กทุกคนมาเป็นตะคัดแบบ หาพวกปลาตัวเล็กในห้วยนี่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนน่าใช่ แล้วห้วยเนี่ยปลามันเยอะด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะ ชมดูรอบๆพอตาลุงเขาหายดีแล้วนะทุกคน แล้วมี ที่ดักเขาน่าจะ มีคนน่าจะซื้อมาให้ตาลุงเขาหรือเปล่า โอ้มันเป็นที่ดักปลาทุกคนใช่ไหม อุ้ย น่าจะใช่นะ ใช่แล้วทุกคนเพราะ นี่มันใช่นะทุกคนใช่ หรือว่าดักปลาไหลหรือเปล่าน่าจะเป็นปลานะ สถานการณ์ของตาลุงนะ โอ้ผักของตาลุงเขา น้ำเต้าทุกคน โอ้ทุกคนรับตาลุงเขาโอ้ เขามีนี่ด้วยนะทุกคน ผักเสี้ยนหรือเปล่าที่มีหนามเนี่ยทุกคนใช่ไหม เนี่ย แสดงว่าตาลุงเขาปลูกแล้วก็มีต้นบอนด้วยนะทุกคน ดอกออกเลยนะลุงเขาน่าจะรู้จักกินเลยนะ นี่ ทุกคนโอ้โหผมดีใจมากเดี๋ยว เนี่ยถ้าเกิดว่า หญิงเพชรเป็นคนใจดีแล้วก็หญิงเพชรเนี่ยน่าจะมาเยี่ยมหาลุงเขาบ่อยๆนะหรือว่าใครต่อใครเนี่ยน่าจะมาเยี่ยมแล้วก็น่าจะเอาอะไรมาฝากให้ตอนลุงเขานะแล้วตอนลุงตอนนี้ กลายเป็นคนแบบปกติ แล้วก็โหดู ครั้งแรกทุกคนสังเกตดูไหม ตอนที่เขาโดนของเนี่ยหัวเขานี่จะขาวนะตอนนี้เริ่มจะ กลับมาดำเหมือนเดิมหรือว่า มันเป็นโดน ดูนะทุกคน มันไม่ขาวนะ นี่ปกติแล้วจะขาวแบบน่ากลัวนะโดนมนต์ดำเนี่ยทุกคนแล้วก็ขอบตาทุกคนดู ขอบตาดูใกล้ มีเลี้ยวมีหนังหรือว่ามีอะไร แต่ตาลุงเขาตอนนี้ก็กับเคี้ยว สมุนไพรที่ผมเอามาให้หรือว่าน้ำมนต์นะ ทุกคนเดี๋ยว พาทุกคนชมดูเสร็จเดี๋ยวผมจะนั่งคุยกับตาลุงก่อนนะ นี่ทุกคน นี่นะทุกคนโอ้โห เป็นโอกาสดีที่ผมได้มานั่งใกล้กับตาลุงเลยนะทุกคน ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเที่ยวหาตาลุงก็เนี่ยกูเนี่ยลอยฮะนั่นร่างกายมันแข็งแรง แข็งแรงก่อน
嗯。
มีชุดด้วยหมอนมาก็จะ มาเสียมาอย่างทุกคน แล้วมีมีนุ่มมีหนังข้างล่างหู มีเด็กกระดูกนะตอนนี้โหดูร่างกาย แข็งแรง เป็นไง เอาไปเนื้อสิ่งยาก่อนมือละ เนื้อสิ่งยาก่อน
也是伢吧。
เขาเรียกว่าโทสะโฟโฟโทสะ
嗯。
ทุกคนตาลุงเขาเห็นรูปตัวเองดู ตาลุงเขาตกใจเขายืน ได้ ตาลุงเขาตกใจนะทุกคน เขาไม่เคยเจอรูปของตัวเองแล้วก็หน้าตาของตัวเองนะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ตาลุงเขาดูหน้าตาของเขา ดีกว่านะใกล้ๆ ตาลุงก็ตกใจเลย นี่ทุกคนให้ดูใกล้ๆนะแต่ที่เราไม่ทราบอ่ะ
嗯，对，
เชื่อ
有。
อ๋อนิ่งๆมั้
<laughs>
เออ เนี่ยทุกคนตาลุงหายดีเขาหัวล้อนะ หัวล้อไม่ได้ยิ้มนะทุกคน แล้วตอนนี้หน้าตาเขาเจอกล้องที่เขาน่าจะรู้ว่าเออ รอยยิ้มของเขาที่แท้จริงมันเป็นยังไง ใครๆก็อยากจะเจอรอยยิ้มที่แท้จริงของเขานะเขาไม่เคยส่องกระจกนะเขาไม่รู้ว่ากระจกมันเป็นยังไง และเขาไม่เคยอาบน้ำอาบน้ำนะทุกคน และไม่รู้จักคำว่าสบู่สบู่หรือว่ายาสระผมนะทุกคนเดี๋ยวเรามีโอกาสเนี่ย เราจะมาซื้อพวกยาสระผม แล้วก็ พวกสบู่แล้วก็แปรงสีฟันเพราะเออในสิ่งยาตาโทเมอีกอ่ะเป็นยาโทเมน
哦。
เขาไม่รู้จักทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อ เดี๋ยวตอนนี้ฟันฮะนี่อีกเลยจ้ะ ทุกคนฟันดามาเดี๋ยวไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยว พูดได้คำเดียวเดี๋ยวเราจะเอายา
没了，阿帕来就饿了呢，
อืม
嗯。
อ๋อ เออทุกคน ข้างล่างไม่มีฟันไม่ได้ซี่เดียวตกใจเลย
我拉巴过
อ๋อ
也没了。
อ๋อขบวนเรือห้าซี่สี่ห้าซี่เองทุกคน โอ้ แต่ว่าโน้ตเรือว่าน้ำมิงเรือเนี่ยเออเงากว่า น้ำสิญญาเงากว่า
哦。
มิงเรือเนี่ยเออ แล้วก็เมื่อกว่า
没，
เมื่อหรอ
没。
ทุกคนตาลุงเขาน่าจะเคยชินนะเขานอนคนเดียวเขาบอกว่า นอนก็สนุกอยู่บางครั้งก็อาจจะ ไม่รู้ตอนที่เขาหายดีแล้วน่าจะระแวงอะไรสักอย่างนะทุกคนยังกับ กลัวๆอะไรสักอย่าง เออน้ำมนต์ไว้น้ำเปล่าอจดออี
没。
อย่าไปให้ใครเด้อ
嗯。
ที่เป็นโยโย่
没。
ดักเขาเนมีโอดาฮาเนดาฮาเน ดาเจดาฮาดาเจนมอ
嗯。
ทุกคน เนี่ยขณะเนี้ยผมให้กินวันละ นิดนึงนะพอ กินประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็น่าจะหมดผมก็จะมาให้ต่อนะหรือว่า ผมต้องไปขอแต่ที่บ้านผมก็มีอยู่ขวดใหญ่นะแต่จะมาให้ตาลุงกลัวว่า เขาจะ ทิ้งเละเทะแล้วผมจะไปวันใดวันหนึ่งตัวของเนี่ยผมตามหาไม่ทันนะทุกคนยาตัวนี้คือว่าอาจารย์ผมเนี่ยปลุกเสกปลุกเสกแล้วก็ต้องใช้เวลา ในป่าช้า พูดได้คำเดียวในเดือนมืดด้วยนะเพราะ หายากไม่ว่าคนที่โดนมนต์ดามไม่ว่าโดนคนที่เล่นของหรือว่าโดนอะไรสักอย่างเนี่ย ขอแค่ว่าเขาได้กินเนี่ย มาเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่อาจารย์ผมปลุกเสกไว้หรือว่ามาเป็นพูดได้คำเดียว มันจะเป็นน้ำอย่างกับว่า มาเป็นต้นอย่างนี้นะทุกคน อาจารย์ผมบอกว่ามันเป็นต้นที่มันมีหนามต้นขวานหรือเปล่าหรือว่าที่มันมีหนามตรงต้นแล้วก็จะน้ำมัน จะมีสองสีนะสีขาวกับ สีขาวสีแดง เดี๋ยวทุกคนว่างๆเนี่ยผมจะให้ พี เอส ซี ได้เห็นว่าต้นนั้นมันคือต้นอะไรกินแล้วทำให้เย็นท้องด้วยนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมก็คุยอยู่คนเดียวตาลุงเขาก็งงงงอยู่ว่า ทำไมเรานั่งคุยกับโทรศัพท์ นึกงงเหรอ
อืม
นึกงงเหรอ นึกงงเหรอ
อืม
กี่โมง
อืม
<laughs> ตาลุงก็ยิ้มได้แล้วก็มีความสุขทุกคนไม่นึกไม่ฝันว่าวันใดวัน ตาลุงเขากลับมาแล้วปกตินะ ตอนนี้ก็ แล้วคุณร่างกายก็น่าจะ หายดีแล้วโอ้โหทุกคนเออเนี่ย โอ้ทุกคนดูตาลุง ไม่นึกไม่ฝันว่าผมเพิ่งเจอนะเนี่ย เขาน่าจะ ตัวอะไรสมัยก่อนปะ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูก่อน เฮ้อพึ่งหันหลังเออ ดูทุกคนโอ้โหยังกับ โอ้ ของที่ ผมเนี่ย ผมมาปรับปุ๊บเนี่ยของน่าจะเสื่อมนะทุกคนดู มาเขาน่าจะสักแล้วของเสื่อมกลายเป็น เนี่ยนะทุกคน ใช้แล้วทุกคนดู แต่ว่าอาจจะมองไม่ชัดนะ เพราะมันจะมืดหน่อยดูดิจะรอยแผลเป็นเลยทุกคนดูเห็นไหมทุกคนนะ โอ้โหมันแข็งนะ ทุกคนเจอไหม เจอตะลุงวะนักก็นักก็ดู นักก็ดูได้เสียวะ
ดูแลบ้า
ฮะ
ก็ดูแลบ้าเลย
เดินเล่าเออประวัติมาประวัติเลยนะพุทธควาและยามุมุตาย
ก็ดูแลบ้าเลย
เมื่อแล้วนะพุทธควาไปเนี่ยนะพุทธมาเนี่ยกระจูกระจาเนี่ยโอ้วะเนี่ยดิ้งเนี่ยพูมุตาย
โคโนโอ้กา
อืมอ๋อ
โอ้แล้วก็เยอะ
อ๋ออยู่ฝั่งพม่าด้วย ลูกแท้ๆเออนะพูแท้ๆเนี่ยหมอ
แม่
อ๋อลูกแท้ๆมีคนเดียว เกาะบโยเกาะบโยเนี่ยทุกคนคือฝั่ง พม่านะเกาะบโยฝั่งพม่าหรือว่าฝั่งลักกะเหลี่ยงที่ผมเคยไปแต่ว่าลักกะเหลี่ยงมันมีหลายที่นะทุกคนไม่ไม่ไม่ใช่มีแค่เขตของเราอย่างเดียวนะมันมีนู่น ฝั่ง เชียงรายเชียงใหม่ก็ยังมีนะแถวนู้นฝั่งลักกะเหลี่ยงก็อาจจะมีอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ว่า นะพวกเนี่ยอ้วเกาะบโยอัดดอไปละ
โอ้แล้วก็เปรี้ยว
กับเปี้ยว
อืม
กับเปี้ยวทุกคนเคยได้ยินไหมกับเปี้ยวเราไม่เคยได้ยินนะ กับเปรี้ยว
นี่ก็เบียก็เปรี้ยวมั้ง
อืม เออ ลุงได้กินข้าวอย่างเนาะอ้อมีอ้อที
อ๋อดีป่ะ
อ๋ออ้อเดี๋ยวว่าหมอดอนพ่อมีพ่อที่ชัว
พ่อเราไม่ได้
อ๋อ
เอาก็ยังได้แล้ว
อ๋ออันนี้คือมันเป็นกระท่อมของลุงเขาบอกว่าที่เขาทำกับข้าวกินเนี่ย เขาจะพาผมไปอกวันหลังนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆเหมือนกันตรงนั้น แต่ไม่เป็นไรทุกคนรอลุ้นกันว่าเขาจะพาผม
เออก็อีตามาลอกคนนี้บ่ได้เดพปลื
อืม เนี่ยลุงเขาพอให้ดีนะคุยก็ไม่มีพิษมีภัยนะคุณทุกคน ถามว่ามีพิษมีภัยไม่ดูเลย ดูจากการนั่งหรือว่าการเนี่ย แต่ผมผิดสังเกตที่ว่าทำไมปากเขาต้อง ดิ้นตลอดนะ เขาเคี้ยวหมากหรือเปล่า น้องอเซซ่าขวา อ๋อ
รอไปครับ
อ๋อเซซ่าหมากนะทุกคนเซซ่านี่คือหมากทุกคนเราจะได้ ใครที่เข้ามาติดตามผมเนี่ยจะ พี เอส ซี หรือว่าเพื่อนป้านาเนี่ยจะได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งคือผมจะแปลภาษากะเหรี่ยงให้เฮ้ยลุงเขาคุยภาษากะเหรี่ยงผมจะแปลให้พี่อีกคำนะเราจะได้มีความรู้อีกด้านหนึ่งวันใดวันหนึ่งเนี่ย พี เอส ซี หรือว่าไปใน ไปในชุมชนของกะเหรี่ยงเนี่ยเขาพูดอะไรเราจะได้รู้คำว่า เออ อ้อมี เนี่ยสิเนี่ยอ้อมีเนี่ยอ้อมีหมอ
ไม่
อ้อมีเนี่ยทุกคนคำว่าอ้อมีนะคือว่ากินข้าวนะทุกคน ว่างๆเนี่ย จะให้ลุงสอน พี เอส ซี หรือว่าอะไรเนี่ยคุยภาษากะเหรี่ยง เพื่อนๆพี่เนี่ยอาจจะ เพื่อ วันใดวันหนึ่งจะไปเชียงใหม่เชียงรายหรือว่าไปฟังแม่สูแม่สอดคนกะเหรี่ยงเยอะนะทุกคน คนแถวนู้นก็เป็นคนกะเหรี่ยงเหมือนกันเหมือนพ่อผมนะ เพื่อเราหลุดไปเขาจะบอกเออเนาะโลเอะคำว่าโนโลเอะคือว่าพี่สาวน่ารักจังนะทุกคนคำว่าโนโลเอะเนี่ย เยเอเนอนี่คำว่าฉันรักเธอนะทุกคนเพราะว่า มันเป็นคำพูดคนเหนือนี่มันจะพูดคล้ายๆกับเรานะคนเหนือกับ คนแถวเชียงใหม่นะทุกคนเยเอเนอฉันรักเธอหรือว่า ประมาณนั้นนะทุกคน เอาอย่างนี้ทุกคนผมมาดู ที่ชีวิตของ ของลุงเขาแล้วนะ แล้วก็ ผมก็มีโอกาสได้มานั่งใกล้ๆกับลุงแล้วก็ผมดีใจมากผมได้เอาน้ำมนต์มานะทุกคนเพื่อให้ พี เอส ซี ได้เห็นว่าผมเอาน้ำมนต์มาจริงด้วยก็เอามาจริงไอ้นี่เพื่อไม่เสียเวลานะผมกับลุงเขาเนี่ยต้องขอลาก่อนแล้วก็จะปิดกล้องในบ้านของตาลุงแล้วผมก็ จะกลับไป ที่ ที่บ้านผมนะแต่ว่าไกลเหมือนกันทุกคนผมโอ้โหใช้เวลามาไกลแล้วก็ที่ตรงเนี้ย พูดได้คำเดียวก่อนจะมาหาตาลุงได้ต้องใช้เวลาไกลมาก เอานี้ทุกคนวันนี้ผมกับตาลุงเนี่ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆ พี เอส ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีแล้วก็ลุงที่เคย มีประวัติไม่ดีหรือว่าร้อนวิชานะเดี๋ยวเราจะสอนคำว่าวันดีนะเออพึ่ง
อืม
สวัสดีครับอาจารย์บอก
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูดูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคทุกคนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เราทั้งสองคนแต่ตอนนี้ลุงเขาให้ดีแล้วเดี๋ยวผมต้องขอลาเพื่อนๆ พี เอส ซี ทุกคนก่อนผมต้องไปตามล่าไอ้กาห้างก่อนตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้รอกันผมจะไม่ใช่ไปคุยกับเขานะผมพร้อมที่ว่า จะไปบวกกับกาห้างเลยเพราะผมเตรียมพร้อมแล้วพาน้องๆเขาไปหลายคนละแล้วก็คนที่ หลายคนทุกคนเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าคนที่จะไปผมเนี่ยหายหน้าหายตาไปนานทุกคนอาจจะไม่รู้จักดีแต่ว่าถ้าทุกคนเห็นแล้วอาจจะตกใจว่ามันคือคนนี้เองเอานี้วันนี้ต้องขอลาก่อนสวัสดีครับ